สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเจนค่ะ
น้องมิ้นค่ะ
น้องไอรินค่ะ
วันนี้พวกเราสามสาวธุรการคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ มาชวนลูกค้าคูโบต้าเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ก่อนใครได้แล้ววันนี้ กับนวัตกรรมเพื่อความคุ้มค่ารักษาสิ่งแวดล้อม กับทีมงานช่างบริการคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ สยามคูโบต้ามุ่งมั่นพัฒนาสินค้าให้รองรับน้ำมันดีเซล บี ยี่สิบ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเกษตรกรไทยที่ใช้สินค้าสยามคูโบต้า
เพื่อช่วยลดค่าใช้จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ช่วยให้มีกำไรเพิ่มมากขึ้น รวมถึงรักษาสิ่งแวดล้อม ลดควันดำ และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เป็นปัญหาในปัจจุบัน และช่วยส่งเสริมเกษตรกรสวนปาล์มเพื่อให้เศรษฐกิจและสังคมไทยขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างยั่งยืนค่ะ
คูโบต้ารุ่นเก่าสามารถเติมน้ำมัน บี ยี่สิบ ได้แล้วนะคะ เพียงติดตั้งชุดน้ำมันเชื้อเพลิง ให้ทีมช่างเราไปบริการถึงบ้านลูกค้าเลยนะคะ ชุดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง รถแทรกเตอร์รุ่น B ราคา สามพัน บาท มีส่วนลดพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือชำระเพียง หนึ่งพันแปดร้อย บาท ชุดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง รถแทรกเตอร์รุ่น L ราคาเต็ม ห้าพัน บาท มีส่วนลดพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือชำระเพียง สามพัน บาท และชุดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง รถแทรกเตอร์รุ่น M ราคา ห้าพัน บาท มีส่วนลดพิเศษ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือชำระเพียง สามพัน บาทค่ะ
สุดท้ายนี้ขอขอบคุณลูกค้าที่รับชมรับฟัง และกดติดตามคลิปวิดีโอ กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ทีมงานศูนย์บริการคูโบต้าปิติแทรกเตอร์ของเราด้วยนะคะ
ทีมงานศูนย์บริการรอบริการอยู่นะคะ แล้วพบกันนะคะบ๊ายบาย
แล้วพบกันนะคะ